วันที่10กรกฎาคม2568ต่อบทที่11บ1บ,บทสวดมังกรส,สุดตังอเสวนาจะพารานังบันทิตาณะเจเสวนาภูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลรมุตตังมังปฏิโูปะเทสวาโสจะปุกเพศจ,จะกระตตะปันปุญญาตาตาสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคารมุตตัมมังพะหุสันจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาษิตาจะยาวาจเอตัมมังคารมุตตัมมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังขโหานาคุลลาจะกรรมมันตาเอตัมมังคารมุตตัมมังทานันจะธรรมจริยาจะเอยาตการันจะถังขโหอนาวัตอนา ขณะวัชานิกรรมานิเอตมังครมุตตังมังอารติวิรติปาปามัชฉาปานจัสสัญโมตัปมาโทจะทำเมสุเอตมังครมุตตังมังคารวโวจะนิวาโตจะสันตุติจกตัญยุตตากาเรณธรรมะสวนังเอตมังครมุตตังมังคันติจโสววจัสสัตตาสัมนานันจทัตสนังการณธรรมะสากจฉาเอตมังคธรมุตตังมัง ตโปจักธรรมะจริยันจะอริยสัจนันานาสัสนงนิพพานสติกร,ริยาจะเอตัมมังคารมุตตะมังพุทธัสสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสนกกรรมปติอาศังวิเดชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานะสัพพะทะมะปฏาชิตาสัพพะทะสทิ้งคันฉันติตันเตสังมังคารมุตตมันติ สิบสองบทสวดร,รัตนปริยางกินจิวิตังอิทธาวาหูดังวาสเคสุวาอย่างรัตนังปาิตังนโมสมังอธิตัฏฐะคเตนะอิธรมปิพุทเทรัตนังปาิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโกตุขยังเวลาคังอัมมะตังปาิตังยัตถะยัตถะคาสกยมุนีสัมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะ สมัติกินจิหิตธรมปิธัมเมรตนางผนิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโกตุสัมพุทธเศถโถปริวันณยีสุจริงสมาธินมานันตะลิกัญยะมาหุสมาธินาเตนมะมัคสะโมสมโมนวัตชติ วิชติอิทัมปิทมเมรตานางปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยปุคราอัฏถสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทัคขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพปตรานิอิทัมปิสังเคระตานางปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุเยสะปยุตามะมณสาทันหนะนิกามิโนโคตมณสาสันมิ เตปฏิปตาอวิตังวิไคหะรัฐามุธานิพุติงพุชฌานะอิทัมปิสังเกลตตะนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโอตุคีนังภูณาลังภูลานังนาวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายะติเกเขวิสมิมงเตคีนะพีชาอวิลุมหิตฉันทานิพันติทีละยัตถายัมปัติปโออิทัมปิสังเขลตตะนังปฏิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโอตุ สิ 14, บสี่สบมบทสวดธรรมบทสาหัสสวัตตะหเวชิตังสิโยยาจายังอัตตะาปชาอัตอตะทันตัสสะปโปตัสสนิจังสัญญาตจารินโนเนวะเทโวนคันทปนัมาโลสหพมมุลาชิตังอปะชิตังกิยาก,กะยิลาตัถธลูปัสสะชันตุโน สิบสีบส่บทสวดเกศาปุตตะสูตรภาสิตะมิธทางเตนะภะคะวตาชันตาปัส,สตาอระหะตาสัมมาสัมพุทธเ,ธนะเทนะเหทัดุงเพมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะรายะมาอ,ต,อติกิลายะมาปะตักะสัมปทนสัมปทานีนะมาตกะเหตุมานัยยะขะเหนะมา อาการปริวิตเกณามทิฐินิชานักขติยามาัพพระรูปตายะมาสมนโนโนคุรยัาตุเมเหอตตนาวชานิยถธาอิเมธรรมาอกุศละอิเมธรรมาสาวัชาอิเมธรรมาวินยุขระหิตาอิเมธรรมาสมุตตาสมาธินาอาหิตายะทุกขายาสังวัตติอัฏตุเมเหปะชัเหยยัธา ยะถาตุมเหตนาวัชชะเนยยะถาอิเมธามากุศลายิเมธามาอนาวัชาอิเมธามาวินญุปัสสัะถาิเมธามาสัมมาตาสม,มาทินาหิตะยะสุขายะสังวัตติาาติอัตตุมเมเหอุปสัมปัชชะเวหะเลยยะถาติ ้บาบทศูอุปัตินยสูอุปัติียติชีวิตตมัตตปมาย uh, ุชลูปะน้ตัสสะนสันติตานะเอตังะยังมารณีเบคมาโนปุญญานิกะยิลาถะสุขาวหานิอุปัตินียติชีชีวิตตัมัตต์ปัจมายุชลูปะน้ตัสสะนสันติตานะเอตังะยังมารณีเบคมาโนโลกามิสังปชะเยสันติเปโข โยทายเ耶นะสังยมวาจายะุธะเจตสาตั้งตัดสะปะเปตัสัสุขายโพติยังชีวะมาโนปะโรติปัญญธรรมโมหเวระคติธรรมะจาดิธรรมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนทุกขติงขชติธรรมะจาติ สเพสังขาราอนิจจติยถาบัญญัตยปัสสติอัตนิพินธกิติทุกเกอสะมะโควิสุทธิยัสเพสังขาราทุกาติยถาบัญญัตยปัสสติเนวอัตถนิพินติกิตทุเกอสะมะโควิสุทธิยัสเพธรรมะอนัตตาติยถาบัญญัตยปัสสติอัตถนิพินติกิตทุเกอสะมะโควิสุทธิยา สิบหกบทสวดอัปนักกะชาดดอัปนักกะฐานะเมเกทุตติยังอาหุตักกิกาเอตะทัญยะเมทาวีตังคันไหยะอปัปนักังภาหุงเวสตันังยันติปัปะตานิวะนานิจจะ อาลามะลุขัจเจตยะนิมนุสสะพยาตัดฉิตะเนตังโขสานังเคมังเนตังสันนามุตตะมังเนตังสารนามาคัมมะสะพัดทุกขาบมุตติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังกันจะสนนงขตุจตาริยสัจญานิสัมังปัญญายปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขะสัจจติกรรมังอริยันจจัถังคิดกังทุกขูปัสสะมักขามิหนัง เอตังโขงสะนังเขมังเอตังสะนะมุตตะมังเอตังสะนะมาคคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตจติสิบเจ็ดบทสวดพัทธเทกรัตถาขา,ขาอันตีตัณหนานะวาาาะคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยัตถติตมปะเหนันตังอัต อปัตตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมบังตัฏฐะตัทฐะปัสสิติอสังหิรังอสังกบังตังวิธานตังวิธานนุครูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแงีนไม่ขอนแขนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญ ทำนั้นเนืองๆให้ผูกโป่งเถิดอัจเชวากิจจะอ,อมาตับปังกโกชัญญามรณนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังะดันเตนะมหาเสเนนะมัจจุราเพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันติตังตังเวพัทเทกะโด ตัตโตติสันโตอาจิคตเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจ้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีลาตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนนี้และสิบแปดบทสวดพินหปัจเจเวขปานจเวขนะปาถัา นราธรรมโมหิชะลังอานาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิตธรมโมหิพยาธิงอนานัติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหิมรณรมมงมรรังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจัดเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพากจากของรักของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสกทุหิกัมมะทายาทกกมมะโยนิกัรมะพันทุกกรรมะปฏิสัลณา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งขันอาศัยยังกรรม,มังกริษามิกร,รยานังวาปาปักกังวาตัสทะยาทาโภยิสามิเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวคขิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถอะ ิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปปตตาจะนิพยาโสกับปัตตาจะนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมเหหิสัมปัทังกุญญสัมปัทังสัพเพเทวานุทันตุสัพสัมปติสิทธิยะทานังทัตทันตุสัทธายะซีหลังลักขันตุสัพพตาภาวนาพิลตาหุนตุขันชันตุเทวตาคตา เทพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามีศัพพ์โสยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิฐานคาถา,ทายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคเรโพชิคเรตหิงตหิงตาธรรมมาาเนนาภวันตุคูชิตา โกดิ้งกะโดนเตทวิหารมัเตเรเทราจะมัชชานาวกาจะพิคโวสาลามิกาธานาปฏิวุปสกาคามาจะเทสานิกามาจะอิสระสัปานาปูตาสุขิตาพระวันตเตชะลาปุชา,า,ชายเยปิจะอันทสัมมาวาสังเสถชาตาอัตโวปาติกานิยานิกังธรรมวารังปฏิจเต สัพเพปิทุกาสัก,การณตุสังขยังทาตูจีรังสตงังธรรมโมธรรมะตตาจะปุกขราสังโฆโหตุสมะโควะอัตถายาจาหิตายาจาอัมเฮระคาตุสักธรรมโมสัพเพปิธรรมมจาริโนอุทิงสัมปาปุไนยามะธรรมเมอริยัปเวทิเต ยี่สิบบทสวดสัพพบัติธานะคาถาบาาุญยญศิทธานิกัตตะสานายนานิกตานิมิเตสัญจะาคิโนโุนตุสัตตานันตาประมาณะากาข้อสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนเห็นบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัตรนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยติถาเมจาปยติถาวาอันเยมัช,ชตะเวริโนคือชนเหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใครและมีบุญคุณมันมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นก็ดีและสัตวรร์อือ่นๆที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาตินทันติโรกัตสงเตพุมมาจตุโยนิกาปัจเชกัตจตูการะสังสนตาภาวะเวคือสัตว์เหล่าใดที่ ตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสาอยู่ในกําเนิดทั้ง4มีขันห้ขันมีขันขันเดียวมีขันสี่ขันกําลังท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแหล่พบใหญ่ยาตั้งเยปฏิทานามีอนุโมทันตุตีสยังเยจิมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุสัตว์เราได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ทั้ง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้สุนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวดาทั้งหลายพึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นไม่อาทินนานะ บัญญาณังอนุมโมทนาเหตุนาสพเพสสัตตาสัทธาหุนตุเขาเวลาสุขชีวิตโลเขมากปรับทันจะปับ,บปบบนตุตเตสาสาสีสตังสุภาเพราะเหตุคือนุมโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรตอกัดและกันจงอยู่เป็นสุขเสมอเถิดขอแล้จนถึงทางอันเกนเสมเถิดขอความปรารถนาอันดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจ์อธิษฐานอนุภาพแผ่ง,ผงความเพียรและนิสงแห่งการบูชาพระรัตนตัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตระปัตติริศและพระกาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัรทั้งป่วงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะเทเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมลและธรรมะเหล่าน,นี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า แลวัตถุมงคลพระกิ่งไผ่ดีพินาศโดยมูทิศสาเร็จพยานาสังวรวัดบาววรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศละคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิดบุญกุศลทั้งหลายบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิต <c oughs> <mitad> ภา,า,าวนาขอน้อมถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจายบูชา ขอคุบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นทำสาเร็จในการวิปัสสนากรรมฐา,านเกิดปัญญายาและ,จะเจริญด้วย จตพุพิธเพียพรชัยทั้ง4ี่บกการคืออายุวันน่สุขาภาราเถิดขอดนโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเสรษฐีทุกท่านทุกท่านเถิด